เล่น
มาเห็นชอบไหมคะ
ยังไงบ้าง
แพทริเซียก็อยากมีคน
คอลเลกชันนี้
เอาจริงๆแพทรู้สึกว่า
เดียวอ่ะ
Polo Ralph Lauren มีความ effortless ค่ะ คือไม่ต้องพยายามอะไรมาก แต่เขามีความ cool เขามีความเท่เขามีความหวาน mix and match ได้ แล้วมีความเป็นอังกฤษมากๆ
เออ
ซึ่งเราเองก็เป็นลูกครึ่งอังกฤษเนาะ
อ่า
เราใส่แล้วรู้สึกว่าเออ มันเหมือนแบบเราได้กลับบ้านอ่ะใช่
เออ feel เหมือนแบบว่าเด็กโรงเรียนอินเตอร์วัยแบบ high school
ต้อง เหมือนเรียน high school เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น boarding school ที่ยัง ยู เค อะไร
เออเออ
น่ารัก
อ่ะเชิญชวนนิดนึงเพราะว่า Ralph Lauren Polo ตอนนี้เขาก็มาเปิดลงที่ flagship ที่
ช็อปใหญ่มากเลยค่ะ flagship ของ Polo Ralph Lauren นะคะ ที่ Central World ชั้นหนึ่งค่ะ สามารถมาดูมาช็อปกันได้
เออ
มีโปร มีอะไรเด็ดๆเยอะเลยค่ะ
เอออ่ะช่วงนี้คุณแม่กลับมาเริ่มแบบเรียกเรียกว่าเลี้ยงลูกอยู่ตัวก็เริ่มกลับมาดูแลตัวเองแซ่บเซิบได้แล้ว
ก็พยายามดูแลตัวเองเรื่อยๆเลยค่ะใช่
อืม
แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเราเองก็ยังมีแบบ มันมันไม่สามารถกลับมาเสียเหมือนก่อนก่อนมีลูกอยู่แล้วอะก็น่าจะใช้เวลาอยู่
เออ แต่ก็แพทเหมือนเท่าเดิมนะเหมือนเดิม
อาจจะด้วยความที่เราไม่ได้เป็นคนตัวเล็กๆอยู่แล้วมั้งคะโอ้มันก็เลยอาจจะดูอ้าวเข้าที่หรือเราใส่เสื้อผ้าแบบ
อ่า หลอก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 คน
ซ่อนรูปนิดนึงหลอกๆได้ค่ะ
แล้วอย่างนั้นวันนี้คือโอเคหรือยังกับมันกลับมาได้เท่านี้แล้วอะ
หลายคนชาว กับตอนนี้
คือหนูพึงพอใจมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูเองกำลังให้นมน้องอยู่ เพราะฉะนั้นจริง ๆ อาหารที่หนูกินคือมันมันเยอะมากๆ อยากให้ทุกคนเห็นเรากินตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นได้ขนาดนี้ก็โอเคค่ะ
หลายคนแบบว่าชาวเน็ตเขาสงสัยว่าแพทริเซียมีลูกแล้วจริงหรือเปล่า
บ้าเห็นผ่านไอจีเห็นผ่านเห็นผ่านโซเชียลมันไม่เหมือนตัวจริงเนาะ
เออ ตัวจริงก็ตัวเล็ก
ก็ยังผอมยังผอมอยู่
หรอ โอ้ยขอบคุณนะ ทุกคน
เออ
อวยเราตลอดเลย
แขนคุณละ
ขอบคุณนะ
แต่ว่าถือว่าน้ำหนักเหลือเยอะไหมกว่าจะเท่าเดิม
ขอบคุณนะ
อืม
จริงๆเหลืออีกสองโลค่ะ ถึงจะเท่า
ก่อนที่จะมีน้อง
ก่อนที่จะท้องใช่ค่ะแต่ความเพลความอะไรมันก็มันก็มีแหละ
อ๋อนิดเดียว เออมันก็เหลือแค่ความ firm firm ถูกไหมตอนนี้
ใช่ค่ะความ firm ต้องต้องไปออกกำลังกาย
แล้วแพทจริงๆอยากตั้งใจอยากให้มัน firm กลับไปเหมือนเดิมหรือว่าก็ maintenance ไปเรื่อย
ค่ะจริง ๆ ก็อยาก firm อยู่แล้วแหละ แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากที่สุดเพราะหนูเองก็ตอนนี้กำลังแบบก้ำกึ่งว่าอ่ะจะกลับไปถ่ายละครก่อนสักเรื่องไหมให้ให้ทุกคนแบบได้ดูผลงานก่อนแล้วค่อยมีน้องอีกคน
ๆอ่า อ่าอ่า
หรือแพทจะมองว่าเราไม่ต้อง firm เราก็มีคนที่สองต่อไปเลยทีเดียวมันจะได้แบบว่าไปทีเดียวเลย
เออได้รถทีเดียว
ยังณตอนนี้ค่ะ กลับมากลับมาในขั้นตอนที่แบบไม่ชัวร์ตอนแรกอะฟันธงแล้วว่าเดี๋ยวจะมีมีมีใช่
อ่า อ่า
แต่ตอนนี้แอบคิดว่า เออ ถ้ามีบทที่เราแบบกำลังคุยคุยอยู่อะอาจจะเล่นละครอีกสักเรื่อง
อืม
ก็
ค่ะ
แสดงว่าอืม
คือโครงการเลื่อนออกไปก่อน
งานในวงการเหรอคะ
ไม่โครงการมี
โครงการโครงการมี
อ๋อ
ลูกเลื่อนออกไปก่อน
ลูก
โครงการมีลูกก็อาจจะเว้นสักแป๊บหนึ่งใช่
อ่า
อาจจะขอถ่ายอีกสักเรื่อง
แล้วพี่โน้ตโอเคไหมได้บอกพี่โน้ตยัง
จริง ๆ เขาเป็นคนเชียร์ให้เราทำอะค่ะ คือมันก็มีงานติดต่อมาเรื่อยๆ
อ๋อ
ซึ่ง ก็ยังรู้สึกโชคดีมากๆนะที่เราเป็นแม่แล้วเรายังมีโอกาสได้ทำงานเยอะขนาดนี้ก็
อืม เออ
กราบขอบคุณคุณลูกค้าทุกคนเลยค่ะ
คุณลูกค้าเนาะ
จริงๆดีใจค่ะดีใจที่ยังมีโอกาสทำงานหาเงินเลี้ยงลูก
เออ แสดงว่าตอนแรกแพทก็มีหวั่นใจว่าสมมติถ้าเรามีลูกแล้วอาจจะแบบว่าค่อยๆถดถอยซาลงไปอย่างเงี้ยหรอ
ตอนแรกคิดว่าหายเลยแหละ อืมตอนแรกคิดว่าหายแน่ๆอะใครจะมาจ้างล่ะแม่
หรอ เออเอาก็ผลิตภัณฑ์แม่และลูกอะไรก็เข้านะ
ทำไมทำไมทำไมถึงคิดงั้นเพราะว่าดาราหลายคนที่มีลูก
แต่ไม่รู้ไงเราก็คิดว่าอ่าบางทีการแสดงบางบท บางทีคนภาพจำเนาะสมัยก่อนมันจะมีแบบเออภาพจำเล่นไม่ได้หรอกแสดงไม่ได้หรอกไม่อินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อยากลองดู
อ่าว่ามีลูกแล้วเออ เออ
แต่สมัยนี้แพทว่ายุคสมัยมันเปลี่ยน
เออ ใช
คนเปิดคนเปิดมาก
่
แต่เราก็เชื่อมั่นเชื่อมั่นในฝีมือการแสดงของเราเนาะจากเกมรักขับรถอะ
เออ
โอ้ยอย่าเรียกว่าเชื่อมั่นเลยค่ะเรียกว่าก็ยังพัฒนาเรื่อยๆเรื่อยๆพยายาม
อืม แต่อันเรื่องนั้นก็คือเรียกว่าเป็นที่พูดถึงเยอะนะพี่แพทในเรื่องของฝีมือการแสดง
โอ้ยขอบคุณมากค่ะก็ก็ดีใจค่ะเพราะเราเองก็ทำการบ้านหนักแล้วเราก็ตั้งใจมากๆกับเรื่องนี้
อืม เออก็ตอนนี้ตัดสินใจได้ยังคะว่าจะรับเรื่องไหนหรือว่ามันมีหลายบทให้เราเลือก
กำลังคุยคุยอยู่ค่ะ
ยังไม่ confirm
ยังไม่ firm ยังไม่ firm ถ้า firm เดี๋ยวจะบอก
อ๋อ อ่ะแล้วตอนนี้คือยังไงคะคุณสามีมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์และรับงานรีวงรีวิวเองเอายังไงสิ
โอ้ยนาง happy มากเลยนะที่มีลูกค้าติดต่อไปเพราะว่านางก็ตั้งใจทำ TikTok เราไม่คิดว่าแบบ จะมีคนสนใจจ้างรีวิวนางก็รับค่ะบอกว่านี่แหละค่าเทอมลูก
เออ
อะไรลูกค้าตรงไหมอ่ะเขาติดต่อตรงไหมหรือไง
เออ
ติดต่อตรงเลยค่ะใช่นางก็บอกว่าเอออีกสักพักจะต้องขึ้นแล้วว่าติดต่องานที่ไหนเออ
เออ เบอร์ผู้จัดการ เออ
แล้วเขาชินกับการไลฟ์สดของเขาอย่างที่เขาต้องนั่งไลฟ์
ก็ถามว่าชินไหมหนูว่าก็เขาก็ค่อยๆปรับตามยุคสมัยค่ะเห็นว่าแบบเออไลฟ์ขายของแล้ว work เขาก็พยายามทำตามใช
อ่า
่
เออ
แต่หลายคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง
สู้มาก
Amazing มากเพราะว่าปกติเราแทบจะไม่เคยเห็นโอ๊ตทำอะไรแบบนี้
เออ
เนาะเขาเปลี่ยนไปเยอะค่ะหนูบอกเลยเขาแบบเป็นหัวหน้าครอบครัวที่เรายังไม่คิดว่าเขาจะเรายังไม่เห็นภาพเขาขนาดนี้
รู้สึกตอนนี้เขาเป็นรู้สึกตอนนี้เขาเป็นแบบดาราเป็นอินฟลูเอนเซอร์มากกว่าเราไหม
TikToker
ถือว่าเขาเป็นก็เป็นนักธุรกิจเหมือนเดิมแหละแต่แค่แบบอาจจะ
เออ